สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับครับกลับเข้าสู่ซีรีส์เดิมนะครับ นั่นก็คือ Rookie Class ที่จะเข้ามาในปีนี้นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยแหละครับผมจะพูดถึงทางด้าน draft อันดับ สอง นะ เต็งดีกว่า ต้องพูดว่าเต็ง draft อันดับ สอง อย่างทางด้าน Evan Mobley นะครับว่าเฮ้ยเขามีจุดเด่นอะไรบ้าง หรือว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันเลย แล้วอย่าลืมครับว่าซีรีส์นี้มีอีกหลายคนให้ทุกคนได้ติดตามนะ เพราะฉะนั้นช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ไว้ด้วยนะ เพื่อที่เฮ้ยยิ่งกดกระดิ่งก็ดี เพราะว่าซีรีส์นี้ขึ้นมาปุ๊บทุกคนจะได้เห็นแล้วว่าเอ้ยเชี่ยกูอยากรู้จักคนนี้ว่ะอยากรู้จักคนนี้ว่ะก็คอยติดตามไว้ได้เลยนะครับและไม่ใช่แค่ช่องนี้เท่านั้นนะครับ ยังมีช่อง Hoops Breakdown ที่คอยวิเคราะห์หลังเกมอีกต่างหาก แล้วเดี๋ยวใกล้ๆเนี่ย น่าจะมีการวิเคราะห์การ draft ครับ ว่าสุดท้ายแล้วใครจะเลือกอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนุกมากๆครับ ก็ฝากติดตามด้วยทางช่อง Hoops Breakdown นะครับ เป็นช่องที่ Double Clutch Six Man NBA แล้วก็ทางด้าน Serious Basket ทำด้วยกัน อย่าลืมไปกด Subscribe กันด้วยนะครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ทางด้าน Evan Mobley นะครับ เรียกได้ว่าเป็น big นั่นเองนะ ก็คือเล่นตำแหน่ง สี่ ตำแหน่ง ห้า นี่แหละ จบมาจากทางด้าน ยู เอส ซี ครับ ความสูงของเขาเนี่ยสูงถึง เจ็ด ฟุตเลยทีเดียวครับ อายุ สิบเก้า ปีนะ แล้วน้ำหนักเนี่ย สองร้อยสิบห้า ปอนด์นั่นเองครับ ทีนี้ไปดู stat ของเขากันหน่อยดีกว่า Point per game ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดแปด แต้มต่อเกม เรียกได้ว่าไม่แย่เลยครับ มี True Shooting Percentage ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god เรียกได้ว่าดีนะ แน่นอนแหละ เพราะว่าเขาเป็นวงในอยู่แล้วด้วย การยิง สาม แต้มของเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นครับ นั่นก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะยิงไม่บ่อยก็ตาม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะมีการพัฒนาเรื่องนี้ขึ้นไปได้อีก rebound ต่อเกมเนี่ยสูงถึง แปดจุดหก ครั้งนะครับ โอ้โห โหดว่ะ เอาเรื่องนะ แล้วก็บล็อกต่อเกมเนี่ยสูงถึง สาม บล็อกต่อเกม โอ้ my god นะครับ แล้วก็ยังมีอีก ศูนย์จุดเก้า หรือว่าเกือบเกือบหนึ่ง steal ต่อเกมด้วยกัน แค่ดู stat เนี่ยก็น่าสนใจแล้วครับ เรามาดูจุดเด่นที่เรียกว่าจุดเด่นเด่นของเขาดีกว่าครับ เรื่องแรกที่ The Ringer บอกเนี่ยคือการ shot blocking ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมก็แอบอึ้งกับสถิติอยู่ว่า สาม บล็อกต่อเกมเลยหรอ แล้วก็รวมถึงการ on ball defense ด้วย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับวงในมากกว่าเนาะที่แบบไม่ใช่นอกเส้น สาม แต้ม แล้วก็ feel for the game เนี่ยก็ยังเหมือนทางด้าน Cade Cunningham ถูกไหม แล้วอีกอย่างนั่นก็คือ interior scoring ครับ หรือว่าการทำแต้มใต้แป้น การทำแต้ม in the paint นั่นเอง ซึ่งสี่หัวข้อนี้เป็นเรื่องที่ Evan Mobley เด่นมากๆครับ แล้วทางด้าน The Ringer ยังเน้นไปอีกว่าเขาคือ versatile two-way big ครับ นั่นก็คือผู้เล่นตัวใหญ่ที่อเนกประสงค์มากๆ รวมถึงจุดนี้ผมชอบนะ นั่นก็คือการเป็น two-way คือสามารถทำได้ทั้งเกมรับ และเล่นเกมบุกดีด้วย เนี่ยแหละครับ คือน่าสนใจมากๆ แล้วเขายังบอกว่าเป็น elite defender คือเป็นผู้เล่นเกมรับที่ดีมากๆ รวมถึงเป็น long term potential ด้วยที่น่าจะพัฒนาไปได้ไกลนั่นเองครับ พอพูดถึงเรื่องนี้ผมอาจจะให้เกมรับของเขาถึง เจ็ดสิบ หรือว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วอีกประมาณ สามสิบ สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเกมบุก แต่ผมคิดว่าเรื่องเกมบุกของ Big Man เนี่ยน่าจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆ แต่เกมรับเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดในตัวของ Evan Mobley ครับ มาถึงข้อดีของ Mobley ดีกว่าครับ ทางด้าน The Ringer บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำแต้มได้ดีมากนะครับ คือแบบเขาบอกว่ามี touch มี handle ก็คือการ handle ที่ดีพอสมควร มี feel นะครับ แล้วก็มี fluidity ก็คือความลื่นไหลความคล่องตัวต่างๆ รวมถึงเขาเป็นผู้เล่น pick and roll ที่ดีมากๆครับ เพราะว่าเขาเล่น pick and pop ได้ pick and roll ได้ attack off the dribble ได้อีกนะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ มีการหาพื้นที่ที่ดีในการที่แบบว่า screen ปุ๊บ เฮ้ย roll ไปหาพื้นที่แล้วว่าจะให้ point guard หรือว่าให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยส่งมายังไงอีก แล้วสามารถทำแต้มได้ สอง มือ แล้วยังใช้ hook shot ได้อีกนะครับ หรือว่าพอตันๆปุ๊บอ่ะโอเค dribble สัก หนึ่งสอง ครั้งแล้วก็ไป hook หรือว่าทำแต้มใต้แป้น ด้วยความแข็งแรงและด้วยความที่มีสเต็ปเท้าที่ใช้ได้ พอพูดถึงเนี้ยผมก็เลยเริ่มนึกเลยว่า เฮ้ย โอ้โห มันเอาเรื่องอยู่นะสำหรับทางด้าน Evan Mobley นะครับ แล้วเรื่องที่มากกว่านั้นก็คือความเป็น modern N B A Center นั่นเองคือการที่สามารถส่งได้ ทางด้าน The Ringer บอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ unselfish หรือว่าไม่เห็นแก่ตัวครับ แล้วมีการส่งบอลหรือ vision ที่ดีพอสมควรนะนะ มีการแบบรออย่างใจเย็นแล้วก็เฮ้ยส่งให้คนนู้นส่งให้คนนี้ แล้วสามารถส่งในตอนเวลาที่กดดันได้ด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็เอาไปเทียบกับแบบแบมอเดบโยหรือว่าทางด้านนิโคลาวูเชวิชนั่นเองครับ ส่วนเรื่องการ defense เนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะที่ตอนแรกอ่ะบอกว่าเฮ้ย on ball defense อาจจะหมายถึงแค่วงในในเส้น สาม แต้มหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเขาสามารถเล่นป้องกันแบบ pick and roll ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการ drop ถูกป่ะการ drop coverage เหมือนที่ Brook Lopez เล่นกับอ่า Milwaukee Bucks จะเป็นการ switch ก็ยังดี โอ้โห หรือว่าจะเป็นการ hedge ก็ยังดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูแหละครับว่าเขาจะสามารถปรับตัวใน N B A ด้วยการใช้แผนต่างๆได้ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาสามารถทำได้หลาย ๆ อย่างแบบนี้แล้วมันดีขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ยน่าจะเป็น potential มาก ๆ ครับ ในการที่เขาแบบจะขึ้นมาเป็นตัวป้องกันอันดับต้น ๆ ของ N B A นะสำหรับวงใน รวมถึงยังมีความ awareness หรือว่าความตื่นตัวในการที่จะป้องกันอยู่เยอะครับ ทั้งการ contest shot ผู้เล่นที่มีการยิง perimeter หรือว่าการตามผู้เล่นต่างๆฮะ และเรื่องที่สำคัญที่สุดคือระเบียบวินัยในการเล่นเกมรับ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยเขาเสียฟาวล์น้อยมากนั่นเองฮะ แต่ถึงอย่างนั้นครับ ข้อเสียก็ยังมีนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยตัวไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าไม่ได้หนามากนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องรอดูการพัฒนาของเขาครับ แต่ว่าเรื่อง physical เนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเฮ้ยเขายังหนาไม่พอที่จะแบบไปเล่น post play หรือว่าแบบการไปชนกับผู้เล่นตัวใหญ่ๆ อย่างโจเอลเอมบีดหรือว่านิโคลาโยคิชนั่นเอง แต่ทว่าเขายังเสริมว่าในอนาคตเนี่ยการเสริมร่างกายไม่ใช่เรื่องยากครับ ทีนี้เรื่องถัดมาคือน่าจะเป็นเรื่องที่แช็กเนี่ยเกลียดมากๆนั่นก็คือเขาเล่น low post ไม่ดี อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเป็นผู้เล่น pick and roll หรือว่าสามารถแบบขยับการ dribble ปุ๊บ แล้วสามารถเล่นใต้แป้นได้ดีถูกปะแต่ว่าการเล่น low post เนี้ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าไม่สามารถทำได้ดีขนาดนั้นนั่นเองนะฮะ และเรื่องที่ต้องฝึกเพิ่มเนี่ยนะครับนี่ก็คือเรื่องการยิง free throw รวมถึงการยิง สาม แต้มที่อาจจะพัฒนาขึ้นได้ในอนาคตฮะก็อย่างที่ผมบอกว่า สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม แต้มเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็ยิงน้อยด้วย เพราะฉะนั้นต้องรอดูแหละครับว่าเขาจะสามารถปรับเรื่องนี้ได้ยังไง แล้วถ้าถามว่านะครับ แกสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ไปอยู่กับใครครับ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันแหละครับ ว่าจะเป็นดีทรอยต์หรือเปล่าที่อย่างผมเคยบอกในคลิปของเคสไปว่า เฮ้ยอาจจะเป็น Evan Mobley ก็ได้ หรือว่าสุดท้ายจะไปลงเอยกับ Houston Rockets หรือว่าจะมาลงเอยกับ Cavaliers แต่ผมยังคิดนะครับว่าทางด้าน Evan Mobley เนี่ยน่าจะอยู่top สาม แน่ ๆ แหละของ draft pick ปีนี้ เพราะว่าในการที่เขามีการ defense ที่ดี แล้วสามารถเป็น two way player ในการทำแต้มได้อีก ก็ต้องรอดูแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเหมาะกับใครมากที่สุดนะครับ หรือว่าเฮ้ยทางด้านคาวาเลียอยากได้แล้ว แต่ว่าเดินโดนดีทรอยต์แย่งไปก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีครับ และถ้าใครชอบคอนเทนต์ซีรีส์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วย และแน่นอนว่าจะมีอีกหลายคนตามมาครับ ก็ต้องรอกันดูกันเลยครับสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ